สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับคุณพฤษภนะคะ เป็นไพ่รายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคมนะ เราสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ แต่ว่าเป็นดวงสำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะ ถ้าคุณโสดหรือว่ารอรักเก่าค่ะ เดี๋ยวเราจะทำนายให้ในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ รอติดตามชมได้นะคะสำหรับคนโสดแล้วก็คนรอรักเก่า มาเริ่มเปิดไพ่นะคะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณ ตำแหน่งที่2ตัวตนคนรักนะคะ 3 สิ่งที่ต้องระวัง 4 พลังงานที่มีร่วมกัน 5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ 6 มุมมองที่เขามองคุณค่ะ 7 เป็นอิทธิพลภายนอก แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับขึ้นเป็น 6 ถ้วยกลับหัว ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาเก่านะคะ อาจจะกลับเข้ามาทำให้คุณต้องแก้ไขหรือไม่สบายใจ ถ้าเป็นเรื่องของความรักโดยตรงแนะนำว่าอย่าไปรื้อฟื้นถึงความผิดครั้งเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ พลังงานของคุณเดทกับหัวนะ ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่อึดอัดอยู่แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย เมย์อยากให้คุณใจเย็นแล้วก็ให้เวลาสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆที่ไม่ดีมันก็จะผ่านไปแล้วคุณก็จะได้มี transformation หรือว่ามีจุดเปลี่ยนนะ ตรงนี้ใช้ได้หมดนะคะ ทุกด้านของชีวิตรวมถึงความรักด้วย ไพ่คนรักเป็นคิงถือถ้วยกับหัวนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะเซนซิทีฟเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดคุยอะไรกันก็ต้องถนอมน้ำใจกันให้ดี เขาคิดมากนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวด้วย ก็เลยทำให้มีจิตใจที่หวั่นไหวนะคะ ช่วงนี้ สิ่งที่ต้องระวังเป็น2ถ้วยกับหัวเนี่ยค่ะ ก็ต่อเนื่องมาเลยเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเคลียร์นะคะ เพราะว่าพลังงานยังไม่ดี ควรที่จะให้เวลาให้ที่ว่างกันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากด้วยนะ ถ้ารู้ว่าคนรักขี้น้อยใจอ่ะ เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในการที่จะพูดคุยกัน พลังงานที่มีร่วมกันค่ะ คือเป็น9คทากับหัว อย่างไรก็ตาม กำแพงในใจที่คุณสองคนเนี่ยเคยมีนะคะ มันก็จะ เบาบางลงไปนะคะ มันจะมีการเปิดใจรับฟังเหตุผลกันมากขึ้นนะคะ ก็มองว่าถ้าใจเย็นแล้วก็ให้เวลาที่ว่างเนี่ย การพูดคุยกันก็น่าจะง่ายขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้แล้วก็ในช่วงอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้เป็นราชินีเหรียญ เขาจะเน้นที่เรื่องของการงานการเงินนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัว แต่เขาก็อยากให้คุณรู้ว่าในเรื่องของความรักเนี่ย เขายังมั่นคงกับคุณเสมอนะคะ มุมมองที่เขามองคุณมี10คทาเขาเข้าใจค่ะว่าช่วงนี้คุณเองก็มีภาระนะคะ คุณอาจจะโฟกัสที่เรื่องส่วนตัวเรื่องงาน แล้วเขาก็พร้อมจะให้ที่ว่างคุณ ในเรื่องความรักเขาก็รู้ว่าคุณเนี่ยมีความอดทนให้กับเขานะคะ เขาก็อยากที่จะทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละนะ อิทธิพลภายนอกนะคะ The Emperor ที่กลับหัว คุณทั้งคู่เนี่ยพลังงานคล้ายกันก็คือว่าน่าจะมีเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับการงานการเงินที่ต้องสะสางค่ะ ช่วงนี้ เรื่องของความมั่นคงสำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยอาจจะถูกโฟกัสนะคะ เป็นสิ่งที่รองลงมานะคะ มาดูบทสรุปนะคะ The World ค่ะ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ เมย์มองว่าภายใน 1-3 เดือนเนี่ยนะคะ อะไรที่ไม่ดีจะจบลงแล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรที่มันจะดีกว่า สถานการณ์ทุกอย่างรอบๆตัวจะดีขึ้นนะคะ มีไพ่7ถ้วย ช่วงนี้งานเยอะค่ะ มีหลายอย่างเข้ามาให้ทำพร้อมๆกัน มันก็รวมถึงเรื่องของโอกาสด้วย ไม่ใช่แค่ต้องแก้ปัญหานะคะ น่าจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเมย์ก็มองว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะต้องให้ที่ว่างกันจริงๆนะคะ ก็ต้องเข้าใจกันนะ แล้วก็ไม่คิดมากนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ มันจะมีความก้าวหน้าเข้ามานะคะ การแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็อาจจะมี ความช่วยเหลือเข้ามาด้วยนะคะ Ace of Pentacles นะคะ ดีใจด้วย ความรักยังมั่นคงอยู่ เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยมีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะคะ ให้ที่ว่างให้เวลากันนะคะ มาต่อที่ Oracle นะคะ ขออภัยด้วยนะถ้ามีเสียงแทรกนะคะ Getting to know each other นะคะ มี heart to heart conversation แล้วก็ reconciliation คุณสองคนเมย์มองว่าน่าจะมีการเปิดใจคุยกันนะคะ แล้วก็ มีการยอมรับอะค่ะ ในตัวตนของกันและกันได้นะคะ ในแบบที่เป็นนะ ทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ และถ้าใครที่เคยห่างเหินกันไปอะก็จะมีการ return ด้วยนะคะ ได้ปรับความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่คำแนะนำ เป็นไพ่ Angel Answer นะคะ Definitely no นะคะ มี Peaceful Restoration แล้วก็ Perfect Timing นะคะ ช่วงนี้ค่ะ พยายามอย่าคิดลบนะคะ อย่าดึงพลังงานที่มันเป็น toxic เข้ามาเนาะ มีอะไรต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็ Perfect Timing ก็หมายถึงว่าเมื่อช่วงเวลาที่จักรวาลกำหนดนะคะ เป็นช่วงเวลาของคุณเนี่ย มันมาถึงนะ ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะ Peaceful Resolution ก็หมายถึงการแก้ปัญหาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องความสัมพันธ์นะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวพฤษภแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าคุณอยากเคลมคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ตรงคอมเมนต์ ถ้าอยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีนะคะ ข้างล่างเขียนว่าชัยโย _stone พิมพ์ตามได้เลยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ